ทีเด็ดฟุตบอลประจำวันเสาร์ที่ 12 สิงหาคม 2566 ครับท่านอยู่กับเหลาร้อยหลาเช่นเคยนะครับวันนี้มีมาฝากกันถึง 7 คู่นะครับเป็นทางด้านของเยอรมันซูเปอร์คัพนะครับระหว่างทางด้านของบาเยิร์นมิวนิกกับทางด้านของ RB ไลป์ซิกก่อนเปิดฤดูกาลนะครับพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับเปิดฤดูกาลเรียบร้อยแล้วนะครับอย่างเป็นทางการนะครับวันนี้เนี่ยจัดมาให้ถึง 6 คู่ตั้งแต่หัวค่ำนะครับตั้งแต่ 6:30 เนี่ยอาร์เซนอลนะครับเจอกับนอตติงแฮมฟอเรสต์นะครับคู่ที่2ครับเป็นทางด้านของรอบ 3 ทุ่มตรงนะครับไบรตันเจอกับทางด้านของลูตันทาวน์ครับคู่4บอร์นมัสกับทางด้านของเวสต์แฮมครับคู่ที่ 5 เป็นทางด้านของเอเวอร์ตันครับเจอกับทางด้านของฟูลแลมนะครับคู่ที่ 6 เป็นทางด้านของคริสตัลพาเลซครับเจอกับทางด้านของเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดน้องใหม่นะครับคริสตัลพาเลซไปเยือนคู่ดึกนะครับ 5 ทุ่มครึ่งครับเป็นทางด้านของนิวคาสเซิลครับเจอกับทางด้านของแอสตันวิลล่า7คู่วันนี้ครบจบเต็มที่นี่ที่เดียวครับเหลาร้อยหลาครับไปสรุปผลเมื่อคืนที่ผ่านมากันก่อนนะครับให้ไว้ทางด้านของ VPT เด็ดของเรานัดเปิดสนามของพรีเมียร์ลีกนะครับเป็นทางด้านของแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับตามที่คาดไว้นะครับลูกแรกมาเร็วครับก็เป็นทางด้านของเออร์ลิงฮาแลนด์นะครับยิงขึ้นนำไปก่อนนะครับหลังจากนั้นก็เป็นทางด้านของฮาแลนด์แหละครับยิงลูกที่ 2 ของตัวเองได้นะครับแล้วก็ปิดท้ายด้วยโรดิโก้นะครับสุดท้ายแมนเชสเตอร์ซิตี้ชนะไป3-0คู่นี้ก็จังหนับรับตังกันไปแบบเต็มๆครับแต่สำหรับทางด้านของสเต็ปนะครับพลาดแค่ตัวเดียวเท่านั้นนะครับวันนี้มาตามกันต่อครับสำหรับพี่ๆท่านไหนนะครับท่านนักลงทุนท่านไหนนะครับสนใจที่จะเข้ารับทรรศนะเพิ่มเติมรวมถึงทางด้านของทีเด็ด VP ของเรานะครับร่วมเดินทางไปกับฤดูกาลใหม่แบบนี้กับเราครับเหลาร้อยหลาใน LINE แอดของเราครับที่ @100RA นะครับฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นทักสอบถามกันเข้ามาได้นะครับมีบอลเต็งบอลสเต็ปให้ท่านทุกวันนะครับจังหนับรับตังกันแบบนี้ทุกวันครับสามารถแอดแล้วก็ทักทายกันเข้ามาได้เลยนะครับวันนี้ไปเริ่มกันที่คู่แรกกันก่อนครับเป็นทางด้านของเยอรมันซูเปอร์คัพนะครับระหว่างทางด้านของบาเยิร์นมิวนิกเจอกับทางด้านของ RB ไลป์ซิกนะครับคู่นี้เจอกันมานัดล่าสุดเนี่ยเป็น RB ไลป์ซิกนะครับไปเยือนบาเยิร์นมิวนิกชนะได้3-1ก่อนหน้านั้นเสมอกันในบ้านของไลป์ซิกครับ1-1ในฤดูกาลที่แล้วนะครับ10 นัดที่เจอกันบาเยิร์นชนะไป5เสมอ4 RB ไลป์ซิกชนะไปแค่นัดเดียวเท่านั้นแต่เป็นนัดล่าสุดนะครับเปิดตลาดไป10 นัดครับบาเยิร์นมิวนิกทำเงินไป4ครับ RB ไลป์ซิกสถิติเหนือกว่าครับทำเงินได้มากกว่าถึง6นัดนะครับชนะไป6นัดจาก10นัดนะครับสกอร์สูง6สกอร์ต่ำ4ครับคู่นี้ยิงกันกระจายทีเดียวครับในช่วงหลังที่ผ่านมานะครับทางด้านของบาเยิร์นมิวนิกนะครับในการอุ่นเครื่องเนี่ย4นัดแพ้แค่แมนซิตี้ทีมเดียวนะครับที่เหลือก็ชนะได้นะครับนัดล่าสุดเนี่ยชนะโมนาโกไปถึง4-2ถือว่าลงตัวทีเดียวนะครับก่อนหน้านั้นเอาชนะลิเวอร์พูลไปได้ถึง3-4นะครับเกมรุกดุดันเช่นเคยนะครับสำหรับทางด้านของเสือใต้สถิติ20 นัดครับชนะ12เสมอ2แพ้6นะครับเปิดตลาดไป20 นัดทำเงินไปได้แค่4นัดเท่านั้นครับเจ้าไป2แพ้ถึง14ครับแฮนดิแคปค่อนข้างที่จะแพงนะครับทางด้านของบาเยิร์นมิวนิกสกอร์สูง14ครับสกอร์ต่ำ6นะครับนัดหน้าเปิดฤดูกาลครับบาเยิร์นไปเยือนเวเดอร์เบรเมนนะครับในนัดแรกของฤดูกาลครับทางด้านของ RB Leipzig บ้างนะครับนัดล่าสุดชนะลาสพามัสมา 3-0 ในการอุ่นเครื่องนะครับก่อนหน้านั้นเสมอเบรเมนไป 0-0 แพ้อิปสวิชนะครับ 1-0 นะครับแล้วก็แพ้ทางด้านของอูดิเนเซ่ครับ2-1 ยังมีรอยรั่วอยู่ครับทางด้านของ RB Leipzig นะครับสถิติ 20 นัด RB Leipzig ชนะ 12 เสมอ 1 แพ้ 7 นะครับเปิดตลาดไป 18 นัดทำเงินไป 9 เจ้าไป 9 ครับแพ้ไป 9 นะครับยังเจ้าอยู่นะครับสกอร์สูง 11 สกอร์ต่ำ 9 ครับ RB Leipzig เปิดฤดูกาลไปเยือนทางด้านของเลเวอร์คูเซ่นนะครับคู่นี้สนุกทีเดียวนะครับช่อง PPTV ถ่ายทอดสดด้วยนะครับก็ร่วมดูบอลสดด้วยกันกับเราด้วยครับเหลาร้อยหลานะครับไปดูราคาต่อครับสำหรับคู่นี้เป็นทางด้านของบาเยิร์นมิวนิกครับเปิดราคาที่ลูกเต็มนะครับน้ำลบ10สกอร์สูงที่3ลูกเต็มครับน้ำขาวนะครับด้านของ RB Leipzig นะครับเป็นรองค่อนข้างที่จะเยอะนะครับแฮนดิแคปเปิดมาแบบนี้นะครับบาเยิร์นมิวนิกฟอร์มในการอุ่นเครื่องค่อนข้างที่จะดีนะครับแล้วก็ยิงได้เยอะพอสมควรนะครับ RB Leipzig เจอกับบาเยิร์นมิวนิกทีไรก็แพ้ทางทุกทีนะครับคู่นี้แต่ทางด้านของไลป์ซิกนะครับกินแฮนดิแคปได้ค่อนข้างที่จะเยอะทีเดียวนะครับวันนี้ก็ต้องวัดเกมรับแหละครับว่าจะรับมือกับเกมรุกของบาเยิร์นมิวนิกได้หรือไม่นะครับบาเยิร์นมิวนิกล่าสุดก็ได้ข่าวดีนะครับได้ติดต่อทาบทามกับแฮร์รี่เคนหน้าเป้าไปนะครับเพื่อที่จะมาทดแทนกันในฤดูกาลนี้นะครับเชื่อว่าทางด้านของแฮร์รี่เคนน่าจะไปบาเยิร์นมิวนิกได้นะครับในค่าตัว100 ล้านยูโรนะครับผมคู่นี้ครับเหลาร้อยหลามองว่าครับแฮนดิแคปนี้บอลถ้วยนะครับทางด้านของบาเยิร์นมิวนิกเนี่ยจริงจังกันอยู่แล้วนะครับสำหรับซุปเปอร์คัพแบบนี้ครับก่อนเปิดฤดูกาลครับเล่นกันมันๆสนุกๆแหละครับคู่นี้เหลาร้อยหลามองว่าทางด้านของบาเยิร์นมิวนิกครับเหนือกว่านะครับแล้วก็ RB ไลป์ซิกฟอร์มในการอุ่นเครื่องเนี่ยไม่ค่อยดีเท่าไหร่น่าจะแพ้นะครับแต่ก็ต้องมาดูว่าจะผ่านแฮนดิแคปหรือไม่ก็ยังเชื่อว่าทางด้านของบาเยิร์นมิวนิกครับน่าจะผ่านแฮนดิแคปได้ใน 90 นาทีนะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ครับให้ต่อไปที่บาเยิร์นมิวนิกครับราคาครึ่งคุ้มลูกน้ำบวก10นะครับหรือ 1 ลูกเต็มน้ำลบ10 ก็ได้นะครับผมลุ้นกันที่เม็ดที่2ครับจังหนับรับตังกันไปในคู่แรกครับทางด้านของพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดเปิดฤดูกาลนะครับปืนใหญ่อาร์เซนอลครับวันนี้เจอกับเจ้าป่าอย่างนอตติงแฮมฟอเรสต์นะครับคู่นี้เจอกันมานัดล่าสุดในบ้านของนอตติงแฮมฟอเรสต์นอตติงแฮมฟอเรสต์ชนะไปครับ1-0 ก่อนหน้านั้นก็บ้านใครบ้านมันนะครับอาร์เซนอลชนะในบ้านเนี่ยถึง 5-0 นะครับในฤดูกาลที่แล้วนะครับเจอกัน 6 นัดหลังครับอาร์เซนอลชนะไป 3 ครับแพ้ไป 3 นะครับก็ถือว่าคู่นี้น่าจะสนุกเลยครับอาร์เซนอลฤดูกาลนี้ตัวผู้เล่นค่อนข้างที่จะลงตัวเลยครับเปิดตลาดไป 6 นัดครับอาร์เซนอลทำเงินไป 3 ครับนอตติงแฮมฟอเรสต์ทำเงินไป 3 เช่นเดียวกันนะครับสกอร์สูง 4 ครับสกอร์ต่ำ2นะครับนัดล่าสุดสกอร์ต่ำนะครับก่อนหน้านั้นเนี่ยที่อาร์เซนอลชนะได้ในบ้านเนี่ยถึง 5-0 ทั้ง 2 นัดนะครับผลงานของอาร์เซนอลครับนัดล่าสุดในคอมมูนิตี้ชิลด์นะครับคว้าแชมป์มาได้นะครับชนะจุดโทษแมนซิตี้ไป 4-1 นะครับก่อนหน้านั้นอุ่นเครื่องครับทำผลงานได้ค่อนข้างที่จะดีนะครับเสมอโมนาโกครับชนะบาร์เซโลนาถึง 5-3 นะครับแพ้ให้กับแมนยู 2-0 นะครับแล้วก็ชนะ เมเจอร์ลีกออลสตาร์ไป 5-0 นะครับเสมอกับเนิร์นแบกนะครับ20 นัดสถิติของอาร์เซนอลนะครับชนะ 8 เสมอ 8 แพ้ 4 นะครับชนะอาจจะไม่เยอะมากนะครับแต่หนักไปทางด้านเสมอครับสถิติ 20 นัดเปิดตลาดแฮนดี้แคปมาเนี่ยทำเงินไป 9 นัดครับเจ้าไป 1 แพ้ไป 10 สกอร์สูง 13 สกอร์ต่ำ 7 นะครับทางด้านของนอตติงแฮมฟอเรสต์บ้างนะครับอุ่นเครื่องไม่ดีเลยนะครับนัดล่าสุดเสมอกับไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ต 0-0 ก่อนหน้านั้นแพ้แรนไปถึง 5-0 นะครับไปเยือน PSV ก็แพ้ 1-0 ครับแพ้ลีดยูไนเต็ด2-0 ที่ชนะเนี่ยชนะเลบันเต้กับชนะน็อตเคาน์ตี้นะครับแพ้บาเลนเซียด้วยนะครับในการอุ่นเครื่องค่อนข้างที่จะเยอะครับนอตติงแฮมฟอเรสต์แต่ก็ทำผลงานได้ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นะครับสถิติ 20 นัดครับชนะ 5 เสมอ 4 แพ้ถึง 11 นัดนะครับเปิดตลาดไป 20 นัดทำเงินไป 10 ครับเจ้าไป 10 นะครับก็เป็นอีกหนึ่งทีมครับฤดูกาลที่แล้วนี่ก็กินแฮนดี้แคปได้เยอะพอสมควรนะครับสกอร์สูง 10 สกอร์ต่ำ 10 นะครับนัดหน้านอตติงแฮมฟอเรสต์เจอเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนะครับอาร์เซนอลต้องไปเยือนคริสตัลพาเลซนะครับถือว่าเป็นงานหนักทีเดียวสำหรับอาร์เซนอลนัดนี้ก็ต้องหมายมั่นปั้นมือแหละครับว่าจะต้องเก็บ 3 แต้มให้ได้ในบ้านในการเปิดฤดูกาลแบบนี้นะครับไปดูราคากันต่อครับสำหรับคู่นี้เป็นทางด้านของอาร์เซนอลครับเปิดราคามาแพงทีเดียวนะครับเปิดช่วงเช้าเนี่ยอยู่ที่ครึ่งลูกครึ่งควบ2นะครับสกอร์ แฮนดิแคปล่าสุดอยู่ที่2ลูกเต็มน้ำขาวครับสกอร์สูงไปที่3ลูกควบ3ลูกครึ่งน้ำขาวเช่นกันนะครับสกอร์รองเนี่ยแฮนดิแคปรองอยู่ที่2ลูกควบ2ลูกครึ่งไปนู่นเลยนะครับน้ำล้นทางด้านของนอตติงแฮมฟอเรสต์เป็นรองค่อนข้างที่จะเยอะนะครับสำหรับราคานี้นะครับเหลาร้อยหลามองว่าครับ3แต้มอาร์เซนอลไม่น่าจะพลาดให้กับ Nottingham Forest นะครับแต่อย่างไรก็ดีนะครับก็อยู่ที่ว่าเกมรุกของอาร์เซนอลจะเจาะ Nottingham Forest เข้าหรือไม่นะครับ Nottingham Forest วันนี้มารับเต็มทีมอยู่แล้วนะครับสกอร์ก็อาจจะค่อนข้างที่จะต่ำนะครับเต็มคำน่าจะได้พอดีแหละครับ3เม็ด2ลูกเต็มของอาร์เซนอลเหล่าร้อยหลามองว่านะครับ1ลูกเนี่ยก็น่าจะสูสีแหละครับก็ต้องเร่งให้อาร์เซนอลยิงได้เร็วๆนะครับเพราะฉะนั้นลุ้นไปกับอาร์เซนอลนะครับวันนี้ปืนใหญ่น่าจะยิงได้นะครับกระสุนน่าจะเอามากันเยอะทีเดียวนะครับคู่นี้ให้ต่อที่อาร์เซนอลครับ2ลูกเต็มน้ำขาวครับจังหนับรับตังกันในคู่แรกของพรีเมียร์ลีกครับไปต่อกันที่คู่ที่2ครับเป็นทางด้านของไบรตันนะครับวันนี้เจอกับน้องใหม่อย่างลูตันทาวน์นะครับคู่นี้เจอกันมานัดล่าสุดในการอุ่นเครื่องครับปี 2021 ไบรตันชนะไป3-1ก่อนหน้านั้นปี 2016 ครับลูตันชนะได้2-1ครับที่เหลือก็ย้อนไปไกลเลยนะครับที่เจอกันนะครับสถิติ10 นัดเจอกันไบรตันชนะ4เสมอ3แพ้3นะครับเปิดตลาดไป8นัดไบรตันทำเงินไปได้4เจ้าไป1แพ้ไป3นะครับสกอร์สูง6สกอร์ต่ำ4นะครับไบรตันก็ผู้เล่นหลายคนนะครับกำลังมีข่าวกับทีมใหญ่ๆหลายทีมทีเดียวนะครับไม่ว่าจะเป็นมิตุมะนะครับทางด้านของไบรตันก็ไม่รู้ว่าจะปล่อยตัวหรือเปล่านะครับกับแมนซิตี้นะครับทางด้านของไบรตันในการอุ่นเครื่องนะครับนัดล่าสุดเสมอกับราโยบายากาโนไป1-1ก่อนหน้านั้นแพ้นิวคาสเซิล 2-1 นะครับชนะเบรนท์ฟอร์ดครับ 2-0 ชนะแพ้เชลซีไป 4-3 นะครับในการอุ่นเครื่องเล่นจริงจังทีเดียวนะครับสำหรับไบรตันฤดูกาลนี้นะครับทางด้านของสถิตินะครับ 20 นัดชนะ 9 เสมอ 4 แพ้ 7 นะครับเปิดตลาดไป 20 นัดทำเงินไป 8 เจ้าไป 1 แพ้ไป 11 สกอร์สูง 13 ครับสกอร์ต่ำ 7 เกมรุกดีอีก 1 ทีมนะครับไบรตันนัดหน้าไปเยือนวูฟนะครับสำหรับลูตันทาวบ้างนะครับลูตันวันนี้จะตันหรือไม่นะครับลูตันนัดล่าสุดนะครับในการอุ่นเครื่องไปเยือนโบคุมนะครับชนะได้3-1ก่อนหน้านั้นแพ้ไป 2-1 ครับเล่นกัน 2 วันนะครับทางด้านของ ลูตันไปเยือนวูฟเนี่ยในการอุ่นเครื่องเสมอ 0-0 นะครับการอุ่นเครื่องของลูตันก็พอใช้ได้นะครับเกมรุกก็ยิงได้ต่อเนื่องนะครับสถิติ 20 นัดชนะ 7 เสมอ 10 แพ้ 3 นะครับเปิดตลาดไป 16 นัดชนะ 8 นะครับเจ้าไป 2 แพ้ไป 6 ก็ถือว่าเป็นบอลทำเงินทีเดียวนะครับในฤดูกาลที่แล้วในแชมเปี้ยนส์ลีกในแชมเปี้ยนชิพนะครับสกอร์สูง 9 ครับสกอร์ต่ำ 11 ลูตันนัดหน้าเจอเชลซีครับงานยาก 2 นัดต่อเนื่องเลยนะครับต้องมาลอนดอนนะครับทางด้านของลูตันไปดูราคากันต่อครับคู่นี้เป็นทางด้านของไบรตันครับเปิดราคามาขาดที่ลูกครึ่งครับน้ำขาวนะครับเปิดฤดูกาลแบบนี้ก็ไม่รู้ว่าเกมรุกจะลงตัวหรือไม่นะครับสำหรับทางด้านของไบรตันนะครับนัดแรกก็ต้องมีสั่นกันบ้างนะครับคู่นี้เหล่าร้อยลามองว่าทางด้านของไบรตันนะครับเล่นในบ้านแล้วก็ดูจากฤดูกาลที่แล้วรวมถึงความลงตัวนะครับในการเล่นนะครับถึงแม้ว่าจะขายผู้เล่นไปหลายคนนะครับแต่ก็รับผู้เล่นเข้ามาค่อนข้างที่จะเยอะทีเดียวนะครับถึงแม้ว่าจะไม่มีชื่อเสียงอะไรนะครับแต่สถิติแต่ละอย่างนะครับในการคัดเลือกผู้เล่นเข้ามาเนี่ยของไบรตันเนี่ยค่อนข้างที่จะดีเลยนะครับทีมสเกลทีมอะไรค่อนข้างที่จะดีครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ครับเหล่าร้อยหลามองว่าไบรตันน่าจะชนะขาดนะครับในคู่นี้สกอร์สูง2ลูกครึ่งควบ3น้ำบวก10ก็น่าสวยนะครับในคู่นี้นะครับ3ลูกน่าจะถึงนะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ครับเหล่าร้อยหลาให้ต่อที่ไบรตันครับราคาลูกครึ่งครับจังหนับรับตังกันไปอีก1คู่ครับไปต่อกันที่คู่4ครับยังอยู่ในพรีเมียร์ลีกนะครับเป็นทางด้านของบอร์นมัธครับวันนี้เปิดบ้านรับการเยือนของเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับคู่นี้เจอกันมานัดล่าสุดเวสต์แฮมบุกมาเยือนเนี่ยชนะได้ถึง 4-0 ในฤดูกาลที่แล้วนะครับชนะได้ทั้งไปและกลับด้วยนะครับสำหรับเวสต์แฮมเจอกับบอร์นมัธช่วงหลังค่อนข้างที่จะแพ้ทางนะครับสถิติ10 นัดเจอกันครับบอร์นมัธชนะไป4เสมอ3แพ้3แต่2นัดล่าสุดเวสต์แฮมชนะนะครับเปิดตลาด10 นัดบอร์นมัธทำเงินไป5นัดครับเจ้าไป1แพ้ไป4นะครับสกอร์สูง7สกอร์ต่ำ3ยิงกันเยอะทีเดียวนะครับสำหรับคู่นี้ผลงานของบอร์นมัธครับในการอุ่นเครื่องนัดล่าสุดชนะลอริยองมาได้2-0ก่อนหน้านั้นแพ้อาตาลันตา 1-3 นะครับชนะซัมตัน 3-2 แพ้มัคคาบีเทลอาวิฟ 1-0 นะครับแล้วก็ชนะฮีเบอร์เนียน 4-0 นะครับสถิติ20 นัดชนะ9แพ้ไปถึง11 นัดนะครับยังไม่เสมอใครนะครับทางด้านของบอร์นมัธ20 นัดเปิดแฮนดิแคปครับทำเงินไปได้ถึง11 นัดนะครับเจ้าไป1แพ้ไป8นะครับสกอร์สูง11สกอร์ต่ำ9นัดหน้าบอร์นมัธไปเยือนลิเวอร์พูลครับน่าสนุกทีเดียวนะครับมาดูทางด้านของเวสต์แฮมบ้างครับนัดล่าสุดอุ่นเครื่องนะครับ2นัดเนี่ยแพ้ทีมจากเยอรมันกับฝรั่งเศสนะครับนัดล่าสุดแพ้เลเวอร์คูเซนไป 4-0 ก่อนหน้านั้นแพ้แรนไป 3-1 นะครับที่ชนะเนี่ยชนะท็อตแนมฮอสเปอร์ได้นะครับในการอุ่นเครื่อง 3-2 นะครับที่เหลือก็ไปเตะที่ออสเตรเลียก็ชนะเพิร์ธกอรี่ได้6-2นะครับสถิติ 20 นัดชนะ 10 เสมอ 3 แพ้ 7 นะครับเปิดตลาดแฮนดี้แคปมา 19 นัดทำเงินไป 9 เจ้าไป 1 แพ้ไป 9 นะครับเท่าตัวอยู่สกอร์สูง 16 ครับสกอร์ต่ำ 4 นะครับไปดูราคากันต่อครับคู่นี้เป็นทางด้านของบอร์นมัธครับเป็นรองนะครับอยู่ที่น้ำ-10ครับ 0.98 ทางด้านของเวสต์แฮมเหลื่อมกว่าเล็กน้อยเท่านั้นนะครับน้ำอยู่ที่ 0.92 สกอร์สูงที่ 2 ลูกครึ่งนะครับน้ำขาวคู่นี้ทดสกอร์สูงกันไว้เลยนะครับสำหรับราคารองนะครับเวสต์แฮมต่อมาที่ราคาปปน้ำล้นนะครับทางด้านของบอร์นมัธอยู่ที่น้ำบวก10คู่นี้เหล่าร้อยหลามองว่าครับเวสต์แฮมถึงแม้ว่าจะฟอร์มดีนะครับแล้วก็เจอกับบอร์นมัธช่วงหลังเนี่ยก็ชนะได้นะครับแต่นัดนี้ฤดูกาลนี้ครับเวสต์แฮมขายดีแคนไลท์ออกไปแล้วเนี่ยก็ต้องมาดูว่าใครจะมาทดแทนได้นะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ครับเหล่าร้อยหลามองว่าบอร์นมัธน่าจะมีโอกาสมากกว่าครับเล่นในบ้านด้วยนะครับเพราะฉะนั้นให้รองที่บอร์นมัธครับราคาปปน้ำบวก10ครับในคู่นี้สกอร์สูงที่2ลูกครึ่งน้ำขาวด้วยนะครับผมไปต่อกันอีกหนึ่งคู่ครับ3ทุ่มนะครับเป็นทางด้านของเอเวอร์ตันเจอกับทางด้านของฟูลแลมนะครับคู่นี้ทอฟฟี่เจอกับเจ้าสัวครับใครจะทำแต้มได้มากกว่ากันนะครับในฤดูกาลนี้ฤดูกาลที่แล้วในวูดวิดฉิวเฉียดนะครับที่จะตกชั้นเหมือนกันทั้งคู่นะครับทางด้านของสถิติที่เจอกันนะครับนัดล่าสุดฟูลแลมเอาชนะไปได้ถึง3-1ในฤดูกาลที่แล้วนะครับในบ้านของเอเวอร์ตันก่อนหน้านั้นเสมอกันในบ้านของฟูลแลม 0-0 นะครับเจอกันมา10นัดครับผัดกันแพ้ผัดกันชนะมานะครับเอเวอร์ตันชนะได้5เสมอกันไป1นัดครับแล้วก็ฟูลแลมชนะได้4นัดนะครับเปิดสถิติเปิดแฮนดิแคปมา10นัดเอเวอร์ตันทำเงินไป5ครับฟูลแลมทำเงินไป5ยังเจ้ากันอยู่นะครับ10นัดหลังสกอร์สูง6ครับสกอร์ต่ำ4นะครับนัดล่าสุดสกอร์สูงนะครับมีถึง4ประตูเอเวอร์ตันก่อนนะครับสถิติผลงานในการอุ่นเครื่องค่อนข้างที่จะดีเลยนะครับสำหรับเอเวอร์ตันนะครับนัดล่าสุดชนะทางด้านของสปอร์ติงโปรตุเกสไป 1-0 นะครับก่อนหน้านั้นไปเยือนสโต๊กนะครับอุ่นเครื่องชนะ 1-0 นะครับเสมอโบตันชนะวีแกนนะครับถือว่าทำผลงานได้ค่อนข้างที่จะดีแต่เป็นสกอร์ต่ำทั้งนั้นนะครับยิงได้อย่างละเม็ดนะครับทางด้านของเอเวอร์ตันนะครับสถิติ 20 นัดครับชนะ 7 เสมอ 7 แพ้ 6 นะครับเปิดตลาด 20 นัดทำเงินไป 9 เจ้าไป 2 แพ้ไป 9 นะครับสกอร์สูง 9 ครับสกอร์ต่ำ 11 นะครับยิงไม่ค่อยจะเยอะเท่าไหร่สำหรับเอเวอร์ตันในเกมรุกนะครับนัดหน้าเอเวอร์ตันไปเยือนแอสตันวิลล่านะครับมาดูทางด้านของฟูลแลมบ้างนะครับนัดล่าสุดฟอร์มดีครับชนะฮอฟเฟนไฮม์มา 2-1 ในการอุ่นเครื่องนะครับแพ้เชลซี 2-0 ครับแพ้แอสตันวิลล่า 2-0 ชนะเบรนท์ฟอร์ด 3-2 นะครับในการอุ่นเครื่องถือว่าก็ยังพอใช้ได้นะครับในเกรดมาตรฐานของฟูลแลมนะครับสถิติ 20 นัดชนะ 7 เสมอ 2 แพ้ 11 นะครับเปิดตลาด 20 นัดทำเงินไป 9 เจ้าไป 1 แพ้ไป 10 นะครับสกอร์สูง 12 สกอร์ต่ำ 8 ครับสำหรับทางด้านของฟูลแลมนัดหน้ากลับไปอยู่ในบ้านครับเจอกับเบรนท์ฟอร์ดนะครับเปิดราคามาครับเป็นทางด้านของเอเวอร์ตันครับแฮนดิแคปให้ต่อที่ราคาปปน้ำ-10 นะครับสำหรับทางด้านของราคารองอยู่ที่ครึ่งลูกครับน้ำไหล อยู่ที่น้ำล้นนะครับสกอร์สูงที่2ลูกครึ่งครับคู่นี้อาจจะเป็นสกอร์ต่ำนะครับแต่ทางด้านของแฮนดี้แคปครับเอเวอร์ตันถือว่าได้เปรียบครับที่เล่นในบ้านกูดิสันปาร์คเปิดฤดูกาลแบบนี้ครับทางด้านของกองเชียร์เนี่ยเพียบแน่นอนนะครับฟูแล่มไปเยือนนัดนี้ถึงแม้ว่าฟอร์มอุ่นเครื่องจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับแต่ก็ยังเชื่อว่านัดนี้น่าจะแบ่งแต้มกันนะครับสำหรับเอเวอร์ตันจากดูฟอร์มในการทำเกมรุกแล้วเนี่ยยากหน่อยนะครับที่จะเจาะฟูลแลมนะครับถ้าเทียบกันแล้วนะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ให้รองไปที่ฟูลแลมครับราคาปปหรือราคาครึ่งลูกครับน้ำบวก10ก็ยังสวยอยู่ครับไปต่อกันอีกหนึ่งคู่ครับน้องใหม่ของฤดูกาลนี้นะครับวันนี้เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนะครับเปิดบ้านรับการเยือนของคริสตัลพาเลซนะครับคู่นี้เจอกันมาในฤดูกาลปี 2021 เป็นทางด้านของคริสตัลพาเลซนะครับชนะได้ทั้งไปและกลับสกอร์เดียวกันครับ2-0 เจอกันมา10 นัดเชฟฟิลด์ชนะไป4นะครับเสมอกัน2นัดคริสตัลพาเลซชนะได้4นัดแต่2นัดล่าสุดเป็นคริสตัลพาเลซนะครับที่ชนะได้ในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลปี 2021 นะครับหล่นชั้นไปปีเดียวนะครับกลับขึ้นมานะครับเชฟฟิลด์ผลงานในอุ่นเครื่องนะครับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนัดล่าสุดแพ้ให้กับสตุตการ์ดไป 3-0 ก่อนหน้านั้นชนะดาร์บี้เคาน์ตี้ไป 3-1 นะครับแพ้คีโรนาไป 2-0 นะครับอุ่นเครื่องค่อนข้างที่จะเยอะครับแต่ผลงานเนี่ยเมื่อเจอกับทีมใหญ่ๆแล้วเชฟฟิลด์ก็ยังสั่นอยู่นะครับสถิติ 20 นัดครับชนะ 12 เสมอ 1 แพ้ 7 นะครับเปิดฤดูกาลเปิดแฮนดี้แคปมา 19 นัดครับทำเงินไป 10 แพ้ไป 9 ครับสกอร์สูง 8 สกอร์ต่ำ 12 นะครับนัดหน้าไปเยือนนอตติงแฮมฟอเรสต์นะครับสำหรับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดมาดูทางด้านของคริสตัลพาเลซบ้างนะครับเป็นอีกหนึ่งทีมนะครับขวัญใจเหล่าร้อยหลาทีเดียวนะครับในฤดูกาลที่แล้วทำเงินได้อย่างมหาศาลนะครับผลงานในการอุ่นเครื่องเนี่ยนัดล่าสุดนะครับชนะโอลิมปิกลียงไป 2-0 ก่อนหน้านั้นเสมอกับเซบีย่า 1-1 นะครับแพ้ให้กับมิลเลียนนาริออสนะครับ2-1 ชนะวัตฟอร์ด 2-1 ชนะคาวสเล่ครับ 4-0 เสมอบอนบี้นะครับ2-2 แล้วก็แพ้ให้กับบาร์เน็ต 1-0 นะครับก็ยังมีปัญหาอยู่นะบางเกมก็ยังเห็นความพลาดของกองหลังอยู่ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับสถิติ 20 นัดครับชนะ 8 เสมอ 5 แพ้ 7 นะครับเปิดตลาดแฮนดี้แคปมา 20 นัดทำเงินไป 10 ครับเจ้าไป 2 แพ้ไป 8 สกอร์สูง 9 สกอร์ต่ำ 11 นัดหน้าเจอกับอาร์เซนอลครับลอนดอนดาร์บี้นะครับสำหรับคริสตัลพาเลซมาดูราคากันต่อครับเป็นทางด้านของคริสตัลพาเลซครับเปิดราคามาสวยทีเดียวนะครับอยู่ที่ราคาปปครับน้ำเต็มทางด้านของเชฟฟิลด์อยู่ที่น้ำขาวนะครับสกอร์สูงที่2ลูกควบ2ลูกครึ่งน้ำเต็มนะครับคู่นี้เหล่าร้อยหลามองว่าครับคริสตัลพาเลซถึงแม้ว่าจะเหนือกว่าค่อนข้างที่จะเยอะนะครับแต่เชฟฟิลด์ครับฤดูกาลที่แล้วนะครับจบแชมเปี้ยนชิพด้วยที่2เลื่อนชั้นอัตโนมัติขึ้นมานะครับไม่ใช่ว่าจะย่อยๆนะครับเล่นในบ้านเนี่ยเก็บเงินเก็บทองได้ค่อนข้างที่จะเยอะด้วยนะครับแต่เชื่อว่านัดนี้ครับคริสตัลพาเลซครับน่าจะมีทีเด็ดที่ขาดเยอะพอสมควรนะครับนัดนี้ก็น่าจะเก็บ3แต้มให้ได้แหละครับในนัดแรกของฤดูกาลแบบนี้นะครับถึงแม้ว่าจะยากเท่าไหร่นะครับก็ต้องมาดูกันนะครับว่าวันนี้เนี่ยคริสตัลพาเลซจะเฉียดจะฉิวขนาดไหนนะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ครับให้ต่อที่คริสตัลพาเลซครับราคาปปน้ำเต็มๆสวยๆเลยครับ ไปปิดท้ายกันที่คู่สุดท้ายของค่ำคืนนี้นะครับเป็นทางด้านของนิวคาสเซิลยูไนเต็ดครับวันนี้เปิดบ้านรับการเยือนของแอสตันวิลล่านะครับนัดล่าสุดเจอกันในการอุ่นเครื่องมานะครับก็ลองทีมกันมาบางครั้งคร่าวๆแล้วนะครับเสมอกันไป3-3นะครับก่อนหน้านั้นก็เป็นทางด้านของบ้านใครบ้านมันครับแอสตันวิลล่าชนะได้ในบ้าน 3-0 นิวคาสเซิลชนะได้ในบ้าน 4-0 นะครับสถิติ 10 นัดเจอกันนิวคาสเซิลชนะไป3ครับเจ๊าไปกันไป3ครับแล้วก็ทางด้านของแอสตันวิลล่าดูดีกว่าเหนือกว่าครับชนะไป4ครั้งนะครับแฮนดี้แคปเปิดมา 10 นัดครับนิวคาสเซิลทำเงินไป4ครับแอสตันวิลล่าทำเงินไป6นัดนะครับสกอร์สูง3สกอร์ต่ำ7นะครับคู่นี้ปัดหัวตัวเท่าครับเท่ากันเป๊ะเลยนะครับสถิติของนิวคาสเซิลนะครับอุ่นเครื่องฟอร์มดีมากๆนะครับขวัญและกำลังใจเต็มเปี่ยมนะครับอัดเม็ดเงินเข้าไปแบบเพียบเลยครับฤดูกาลนี้นัดล่าสุดชนะบียาริลไป 4-0 ครับก่อนหน้านั้นชนะฟิออเรนติน่าไป 2-0 ชนะไบรตันนะครับเสมอเชลซีเสมอแอสตันวิลล่าชนะกลาสโกเรนเจอร์นะครับ20 นัดสถิตินะครับชนะ13เสมอ5แพ้แค่2นัดเท่านั้นนะครับแพ้2นัดเนี่ยไปแพ้นู่นเลยครับแพ้ในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลที่แล้วนะครับเปิดตลาดไป18นัดครับทำเงินไป10เจ้าไป1แพ้ไป7นะครับสกอร์สูง14สกอร์ต่ำ6นะครับทางด้านของแอสตันวิลล่าบ้างนะครับอุ่นเครื่องก็ดูดีเช่นเดียวกันนะครับนัดล่าสุดชนะบาเลนเซียไป 2-1 ก่อนหน้านั้นชนะลาซิโอได้ถึง 3-0 ครับเสมอเบรนท์ฟอร์ด 3-3 ชนะฟูลแลมนะครับแล้วก็เสมอกับทางด้านของนิวคาสเซิลนี่แหละครับ3-3 ยิงได้ทุกนัดด้วยนะครับยิงได้เยอะด้วยนะครับสำหรับทางด้านของแอสตันวิลล่านะครับนัดหน้าครับแอสตันวิลล่าไป เป็นเจ้าบ้านนะครับอยู่เหย้านะครับเจอกับทางด้านของเอเวอร์ตันนะครับทางด้านของนิวคาสเซิลนัดหน้าเกมหนักเลยครับไปเยือนทางด้านของแมนเชสเตอร์ซิตี้หลังจากนั้นเจอลิเวอร์พูลต่อเลยนะครับโปรแกรมเปิดฤดูกาลของนิวคาสเซิลค่อนข้างที่จะหนักทีเดียวนะครับมาดูราคากันต่อครับเป็นทางด้านของนิวคาสเซิลครับเปิดราคามาที่ครึ่งควบลูกนะครับน้ำ-10แพงทีเดียวนะครับสำหรับราคานี้เหล่าร้อยหลายังมองว่าทางด้านของนิวคาสเซิลฤดูกาลนี้เกมรุกค่อนข้างที่จะดุดันก็จริงนะครับตัวผู้เล่นหลากหลายนะครับแล้วก็ตัวผู้เล่นเก่าๆเล่นกันได้ค่อนข้างที่จะเข้าขาก็จริงครับแต่แอสตันวิลล่าฤดูกาลนี้ไม่น่าจะประมาทได้นะครับหลังจากที่ดูฟอร์มอุ่นเครื่องมานะครับทำผลงานได้ค่อนข้างที่จะดีแล้วก็ดีมากด้วยครับสกอร์สูงอยู่ที่2ลูกครึ่งควบ3นะครับคู่นี้เหล่าร้อยหลามองว่าทางด้านของนิวคาสเซิลครับอาจจะหืดขึ้นคอนะครับถ้าจะชนะนี่ก็โอ้กว่าจะชนะก็น่าจะต้องรอนาทีบาปนู่นแหละครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ครับขออนุญาตเสี่ยงรองเอาหูเข้าแลกครับให้รองไปที่แอสตันวิลล่าครับราคาครึ่งควบลูกครับน้ำ-10ครับจังหนับรับตังกันอีก1คู่ครับครบจบเรียบร้อยครับทั้งหมด7คู่วันนี้ครับทบทวนกันอีกทีนึงนะครับคู่แรกครับเป็นทางด้านของเยอรมันซุปเปอร์คัพนะครับบาเยิร์นมิวนิกกับ RB ไลป์ซิกนะครับคู่นี้เนี่ยเหล่าร้อยหลา มองว่าทางด้านของบาเยิร์นนะครับน่าจะเอาชนะไปได้แต่ก็ต้องลุ้นแฮนดิแคปให้ยิงให้ขาดด้วยนะครับอาร์บีไลซิกช่วงหลังนะครับฟอร์มไม่ค่อยดีเท่าไหร่อุ่นเครื่องไม่ดีเลยนะครับเกมรับหลวมนะครับบาเยิร์นมิวนิกเกมรุกค่อนข้างที่จะดีแล้วก็ได้รับข่าวดีว่าได้แฮร์รี่เคนมาด้วยนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องมาดูว่าเกมรุกเนี่ยจะโชว์ฟอร์มกดดันแฮร์รี่เคนได้หรือไม่นะครับในนัดนี้ให้ต่อที่บาเยิร์นนะครับราคา1ลูกเต็มครับคู่ที่2ครับพรีเมียร์ลีกอังกฤษเปิดฤดูกาลนะครับ 6:30 อาร์เซนอลกับทางด้านของนอตติงแฮมฟอเรสต์ค่อนข้างที่จะขาดนะครับถึงขาดมากทีเดียวสำหรับอาร์เซนอลเปิดราคามาต่อที่ลูกครึ่งควบ2นะครับถ้านอตติงแฮมฟอเรสต์แพ้เนี่ยก็ต้องมาลุ้นกันว่าจะผ่านแฮนดิแคปหรือไม่ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ก็ยังเชื่อว่าทางด้านของอาร์เซนอลครับลูกกระสุนวันนี้น่าจะมีเยอะครับให้ต่อที่อาร์เซนอลครับราคาลูกครึ่งควบ2หรือ2ลูกเต็มนะครับในคู่นี้ครับคู่ต่อไปครับไบรตันกับลูตันทาวน์ครับน้องใหม่จากแชมเปี้ยนชิพอันดับที่3ในฤดูกาลที่แล้วนะครับไบรตันจบอันดับ6ในฤดูกาลที่แล้วนะครับนัดนี้เนี่ยเปิดบ้านแบบนี้นะครับต้องลุ้นแหละครับว่าจะเจาะลูตันเข้าหรือไม่นะครับ3แต้มน่าจะอยู่ที่ไบรตันนะครับแต่ก็ยังเชื่อว่าลูตันอาจจะมีโต้มีเถียงนะครับแฮนดิแคปเปิดมาขาดทีเดียวนะครับก็ยังเชื่อว่าให้ไบรตันต่อที่ลูกครึ่งน่าจะมีมุมได้ทำเงินมากกว่านะครับให้ต่อที่ไบรตันครับคู่นี้ราคาลูกครึ่งครับคู่ต่อไปครับบอร์นมัธกับเวสต์แฮมนะครับบอร์นมัธเจ้าบ้านครับเวสต์แฮมเปิดราคามาต่อที่ราคาเสมอถึงราคาปปนะครับถึงแม้ว่าเวสต์แฮมจะสถิติเนี่ยจะข่มบอร์นมัธพอสมควรนะครับแต่เปิดราคานี้มาล่อตาล่อใจทีเดียวนะครับแต่ก็ยังเชื่อว่าบอร์นมัธครับไม่น่าจะแพ้ครับในนัดนี้ให้รองที่บอร์นมัธครับราคาเสมอหรือราคาปปครับกินหูมาสักข้างก็ยังดีนะครับคู่ต่อไปครับเอเวอร์ตันกับทางด้านของฟูลแลมนะครับเอเวอร์ตันมีปัญหาตั้งแต่ฤดูกาลที่แล้วนะครับสำหรับตัวผู้เล่นแล้วก็ความลงตัวนะครับฟูลแลมดูดีกว่านะครับฤดูกาลที่แล้วจบกลางตารางนะครับช่วงหลังมาตีแต้มเนี่ยได้ค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะครับกว่าจะลงตัวได้ก็ผ่านครึ่งฤดูกาลไปเลยนะครับคู่นี้ก็ยังเชื่อว่าฟูลแลมครับน่าจะเบียดได้นะครับเพราะฉะนั้นให้ต่อที่ฟูลแลมครับราคาเสมอหรือราคาปอครับในคู่ต่อไปครับเป็นทางด้านของเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนะครับน้องใหม่อีกหนึ่งทีมเจอกับทางด้านของคริสตัลพาเลซนะครับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดอุ่นเครื่องดูดีนะครับแล้วก็ฤดูกาลที่แล้วเนี่ยฟอร์มดีทำเงินได้ต่อเนื่องด้วยนะครับแต่วันนี้เนี่ยมาเจอของแข็งทีเดียวกับคริสตัลพาเลซคู่นี้ค่อนข้างที่จะสูสีนะครับเวลาคริสตัลพาเลซไปเยือนเนี่ยไม่รู้ว่าจะหลุดหรือไม่นะครับแต่ก็ยังเชื่อว่าน่าจะเก็บแต้มได้นัดนี้ไม่น่าจะแพ้ครับแล้วก็มีโอกาสเบียดชนะได้เพราะฉะนั้นให้ต่อที่คริสตัลพาเลซครับราคาเสมอหรือราคาปอครับคู่สุดท้ายนะครับเป็นทางด้านของนิวคาสเซิลครับกับทางด้านของแอสตันวิลล่านะครับนิวคาสเซิลเปิดราคามาแพงทีเดียวครับอยู่ที่ครึ่งควบลูกนะครับ2เม็ดถึงจะกินเต็มครับแอสตันวิลล่าไม่ใช่จะย่อยๆนะครับฤดูกาลนี้จากที่ดูในการอุ่นเครื่องนะครับชนะทีมใหญ่ๆมาได้เหมือนกันนะครับแล้วก็ยิงได้เยอะมากนะครับคู่นี้ให้สกอร์สูงกันไว้สักหน่อยก็ดีนะครับทางด้านของนิวคาสเซิลเล่นในบ้านขึ้นชื่ออยู่แล้วนะครับสำหรับกองเชียร์นะครับในบ้านนะครับนิวคาสเซิล แพ้ยากนะครับแล้วก็ทางด้านฤดูกาลนี้เนี่ยสปอนเซอร์รวมถึงอัดฉีดเนี่ยเยอะเลยนะครับมีลุ้นเลยทีเดียวนะครับแต่ก็ยังเชื่อว่าคู่นี้ครับเอาหูเข้าแลกน่าจะดูดีกว่าครับจบเสมอมาก็กินเต็มนะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ครับให้รองที่แอสตันวิลล่าครับราคาครึ่งควบลูกครับจังหนับรับตังกันครบ7คู่ครับค่ำคืนนี้ครับขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังกันมาครับช่องทางของเราใน YouTube Channel ครับเหล่าร้อยหลาครับแล้วก็ขอฝากไว้หนึ่งช่องทางครับสำหรับพี่ๆท่านไหนยังไม่ได้เป็นครอบครัวเดียวกันกับเรานะครับสามารถแอดไลน์กันเข้ามาได้ที่ LINE แอดครับ @ ครับ 100RA นะครับมาเป็นครอบครัวเดียวกันครับเริ่มฤดูกาลใหม่แบบนี้ด้วยกันนะครับเดินทางไปด้วยกันแบบจังหนับรับตังกันทุกวันแบบนี้นะครับทั้งเต็งทั้งสเต็ปนะครับเข้ากันแบบรัวๆแบบนี้มีที่นี่ที่เดียวครับเหล่าร้อยหลาครับสำหรับวันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีครับพรุ่งนี้กลับมาพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ